มาดูกันท้ายคลิปเลยนะฮะ สวัสดีครับ อู่น้อยบางนาครับ ไม่ชอบก็ตรงหน้าปัดสีแดงนี่แหละนี่
มาดูดีไซน์ที่ผมชอบก่อนนะครับ แป้นแหนบเป็นเหล็กหล่อนะฮะ หูแหนบหน้าใหญ่นะครับ ก็จะซับแรงได้ดีนะฮะ เนื่องจากแหนบโค้งสูงมาก เขาจะดีไซน์ให้ตรงเตงเนี่ยชี้ขึ้นข้างบนนะฮะ เดี๋ยวผมจะอธิบายอีกทีนึงนะครับว่าเพราะอะไรนะฮะ แล้วก็น็อตล้อนี้สไตล์รถยุโรปเลยครับ บี เอ็ม ดับเบิลยู Benz นะฮะ Volkswagen นะฮะ ด้านหน้านะครับ center line เดียวกันทั้งโช้คทั้งปีกนกนะฮะ ชอบมากเลยอันเนี้ยเป็นดีไซน์ของทางยุโรปเลยนะ ญี่ปุ่นเขาก็จะไม่ทำสไตล์นี้นะ อันเนี้ยผมชอบมากเลยนะครับ จะได้ feeling ที่ค่อนข้างดีกว่านะครับ ปีกนกล่างสไตล์ trailing arm นะ Amarox ครับ
ยุโรปอ่ะเขาจะดีไซน์โบโบนี่ประมาณ อ่าเบอร์เก้านะ ความแข็งนะระดับความแข็งแล้วเขาจะมีนี่ฮะ แหวนตัวเนี้ย เป็นเหมือนแหวนสปริง ก็คือมี stress ในตัวเวลาเราขันเข้าไป มันจะไม่คลายเข้าใจไหมฮะ เนี่ยเป็นเทคโนโลยีของแหวนนะถ้าใครเคยดู YouTube อ่ะจะมีเรื่องที่เกี่ยวกับแหวนกันคลายอ่ะเรื่องนั้นอ่ะโอเคมากเลยอ่ะ วิศวกรรมแบบสุดๆอ่ะนะฮะอธิบายดีมากเลย เนี่ยยุโรปนะฮะ ชอบมากที่สุดนะครับก็คือช่วงล่างด้านหน้านะครับ ทุกอย่างจะอยู่แนวแกนเดียวกันหมดนะครับซึ่งมันถูกต้องตามหลักวิศวกรรมหลักดีไซน์ที่สุดนะฮะ แล้วก็ตัวปีกนกเองก็ใหญ่นะฮะ ปีกนกบนนะ ใหญ่แล้วก็กว้างนะครับปีกนกล่างก็ ปีกนกล่างก็ด้านหน้าสั้นด้านหลังยาว ด้านหลังยาวไปอันนี้จะคล้ายๆผสมผสานกับ trailing arm นะครับ ซึ่ง trailing arm เนี่ยจะมีในรถเก๋งนะฮะนุ่มนวลมากผมโคตรชอบเลยไอ้โฟล์คสี่สามรถตู้ครับเป็น trailing arm นะครับแล้วก็เป็น four wheel แบบนี้เลยครับนะฮะดีไซน์ใกล้เคียงแบบนี้เลยโคตรนุ่มเลย ชอบมากเลย แหนบกันมากนะฮะแผ่นหูนะครับ หูเบ้อเร่อเลยเห็นไหมดีไซน์เหมือน Ford นะครับเหมือน All New Commuter นะ เหมือน All New Commuter มากกว่าด้วยเพราะว่า หูอ่ะหนาสิบ ตรงกลางอ่ะหนาสิบแต่เขารีด ช่วง อธิบายจำได้ไหมที่ผมบอกว่าแบ่งเป็นสามช่วงนะฮะตรงกลางเป็นช่วงที่รับแรงเนี่ยเขารีดให้บางเหลือเก้า นั่นหมายความว่า แหนบตัวนี้ก็จะให้ความนุ่มนวลในระดับหนึ่งนะครับแต่ยาว ไปหาหูหลังเนี่ยยาวร้อยห้าสิบ รีโวร้อยสี่สิบนี่ว่ายาวนะอันนี้ยาวร้อยห้าสิบนะฮะ อ่าอันนี้แหนบหลังนะแผ่นหูโอเคนะครับ เดี๋ยวเราเปลี่ยนแผ่นสองให้บางลงแล้วรถไม่เน้นบรรทุกเลยนะฮะก็จะใช้แผ่นสองเจ็ดมิลนะครับ แล้วก็ดัดเปิดปลายแผ่นบรรทุกท้ายต่ำลงประมาณนิ้วครึ่งตอนนี้หน้ากับหลังต่างกันอยู่สี่นิ้วนะผมอยากได้สองนิ้วด้วยซ้ำนะเอาหลังลงมาเลยนะ ไม่ชอบก็ตรงหน้าปัดสีแดงนี่แหละนี่ โอ้โห สะเทือนจริงไรจริง
แน่น แน่นไปครับผม
โชคแล้วล่ะ เดี๋ยวต้องกลับไปดูลมยางที่ร้านนะครับ เท่าไหร่ก็ไม่รู้ไม่ได้วัดกันเลย โอ้โหแต่แบบ ไม่ยุบเลยอ่ะ ตกฝาท่อรู้สึกได้เลยนะครับว่ากระแทกตึ้งเลยตึ้ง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 เลยนะ เดี๋ยวไปขึ้นลวกกันหน้าดู เสียงอะไรเนาะแทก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 เนี่ย ไม่ happy แล้วเจอเสียงแทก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 นี่ท้ายลงมานิ้วครึ่งถึงสองนิ้วนะครับโอ้ลูกแรกลูกสั้นขึ้นไปแล้ว ผมว่าดีกว่าเดิมแน่นอนอ่ะ โชคเลยเนี่ย นะลูกเมื่อกี้ผ่านมาแล้วเหรอ ลูกเมื่อกี้ไม่รู้สึกเลย อ่าลูกนี้รู้สึก อ๋อดีดีดีได้อยู่พอได้เลยแหละแต่เสียงอะไรแทกๆเนาะนั่งข้างหลังไม่โอเคเลยครับเนาะรถกระบะสี่ประตู ตัวที่นั่งข้างหลังสบายที่สุดน่าจะเป็น ไททันปะ ไททันมันจะ ยาวๆโค้งๆอ่ะ แต่ไม่ว่ารุ่นไหนก็หลังตรงหมด มัน เหวี่ยงทั้งคัน มันยังแข็งอยู่เยอะอยู่ โอ้ยง่วงนอนดึกแล้วคันนี้ล้านเก้า
ล้านเก้า
โอ้ย ล้านเก้ามือสองเหลือหกแสน
ถูกเกิน
แต่ช่วงล่างด้านหน้าโอเคมากนะครับ ช่วงล่างด้านหน้าอย่างที่ผมบอกอะเขาดีไซน์ให้เป็นแบบ alignment เดียวกันนะครับชุดเพลาตัวโช้ค ด้วยโช้ค ที่ firm อะนะก็คือหนืดมากอะ มันก็จะรู้สึกว่า ขึ้นลง ลูกระนาดลูกโตๆเนี่ยมันนิ่งนะ รถไม่ค่อยยุบตัว โอ้แต่ถนนปูนนี่ไม่เอาเลยฮะ ดีนะผมไม่ใส่ไปสองแผ่นนะ <laughs> เจ็ดมิลสองแผ่นนี่ได้ทำงานกันอีกรอบเลย จะรู้สึกได้ว่ากล้องมันสั่นนะผมถืออยู่ ผมนั่งเบาะหลังเอ้ยแต่ลูกนี้โอเค เดี๋ยวดูลมยางดีกว่า อ่าค่าเคคร่าวๆนะครับประมาณ สามจุดศูนย์ นะ สามจุดศูนย์ เฉพาะชุดเมนสองแผ่นนะ สามจุดศูนย์ ถึง สามจุดสาม อยู่ประมาณนี้นะครับ ตอนนี้เราลดไปแล้วประมาณ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะแผ่นสองจากเก้ามิลเหลือเจ็ดมิลนะ หายไปสองมิล จากแผ่นสองที่กดแทบไม่ลงเลยอ่ะนะ กดลงได้นะครับ อ๋อขอโทษไม่ใช่ค่า K น่าจะมี สามจุดหก ถึง สามจุดเจ็ด นะครับลืมไปว่าเป็นแหนบเจ็ดเซน แหนบไม่ใช่แหนบหกเซนก็จะแข็งขึ้นไปอีกนะ เช็คลมหน่อย แต่ว่ามันยังเต้นอยู่ กับอีกอีกอ่า feeling หนึ่งก็คือผมไม่เคยนั่งตรงนี้ <laughs> นับคันได้เลย ผมไม่เคยนั่งตรงนี้นานมากนะครับเบาะหลังเนี่ย แต่ดูจาก ขึ้นลงลูกระนาดนะ ดูจากเสียงของด้านหน้าเนี่ยผมว่าโอเคอ่ะ
นิ่มขึ้นเลย
อ้าว เรา จอดแล้วนะครับจอดเหยียบขี้หมามาแล้วนะฮะ ปึกหนึ่ง ดีนะ ไม่สด <laughs> ค่อนข้างแข็ง <laughs> ขออภัยนะครับถ้าท่านใดแบบ ไม่ ไม่สุภาพ ปล่อยลมยางนะไปยี่สิบวินะใช้เล็บเล็บจิกใช้เล็บจิก โอ้โหยังรู้สึกแข็งอยู่เลยนะ เสียงทึกๆก็เจอแล้วนะครับฝาถังน้ำมัน โช้คตึงมากนะ โช้คป้ายแดงอะนะเป็น twin tube อะก็ต้องมี run-in นะครับ ห้าร้อยโลพันโลเลยล่ะ ไอ้นี่มันเขย่าแบบ เหมือนโช้คฟอกอะ มียอดคลื่นเขย่าแบบ นวลๆนะไม่ได้กระแทกอะไรมากมาย ก็อยู่ที่ลูกค้าแหละนะครับ ว่าจะโอเคหรือเปล่าเนาะ
ลดราคาล้านเก้านะทำแหนบสี่พัน ที่เหลือก็เป็นเรื่องของโช้คนะ พิสูจน์สะพานนี้นะครับ เนี่ยมันยุบนะ รู้สึกเลยว่ามันยุบอะ แต่มันก็ดีดออกมานิดๆเนาะ
มันดิ้นนิด
เออมันเหมือนมันออกมาเร็วอะมันควรจะ rebound หนืดด้วยซ้ำนะพูดถึง แต่เหมือนมันถีบออกมาเร็วอะ เนี่ย มันยุบอะ แต่ก็ถือว่าโอเคนะ เนาะดีขึ้นนะปล่อยลมยาง เออ มันแบบ มันลงไปตุ๊บแล้วก็ขึ้นมาทีเดียวแล้วหยุดเลยอ่ะเหมือนมันหนืดเกินไปถ้าคนชอบนุ่มก็จะบอกว่า ไม่ชอบอะไรเงี้ยนะ ก็ลองลองใช้ดูนะครับไม่ชอบก็เปลี่ยนโช้คนะฮะโช้คหลังเปลี่ยนง่ายอยู่แล้วแต่โช้คหน้าผมว่าพอใช้ได้ละ ด้วยดีไซน์ของยุโรปนะ วันนี้นั่งนะ เชฟตินเป็นคนขับมองไม่เห็นหรอกครับมืด <laughs> ชูชูมือมายกสองนิ้ว มองไม่เห็น แต่ คนขับรถเลนนู้นนะมองไม่เห็นขอบสะพานเขากลัวตกสะพานกันมากเลยผมไม่เข้าใจ คือถ้าขับรถไม่เก่งก็ไปขับถนนเส้นที่มันใหญ่ๆนะ ไม่ต้องมาขับถนนเส้นเล็กๆให้แบบเดือดร้อนเพื่อนร่วมทางอะนะฝากไว้นะครับฝากไว้ พูดเยอะ <laughs> มีเพื่อนบางคนใน Facebook บอกใจถึงพึ่งได้พูดเยอะ <laughs> กล้าพูดเนาะเราเดี๋ยวทัวร์ลงเนี่ย <laughs> ขอบคุณที่ติดตามนะครับชอบกดไลค์ใช่กดแชร์เรื่องคันนี้มันไม่ค่อยมีไม่ต้องแชร์หรอกครับ แต่ถ้าจะแชร์เรื่องเล่าประสบการณ์นะฮะ เรื่องการดีไซน์ก็ แชร์ได้นะ อ่ะตินส่งเสียงหน่อย
ครับ
ครับสวัสดีครับ ที่ติดไว้เมื่อกี้นะมาดูกันท้ายคลิปเลยนะฮะ ความรู้อีกแล้วนะถ้าใครดูมาถึงตรงนี้ก็จะได้ความรู้ แต่ ใน analysis ของ YouTube มีคนดูแค่ประมาณ ไม่กี่ วินาทีหรือประมาณ หนึ่งถึงสอง นาทีแล้วก็เลิกดูนะฮะ เสียใจมากเลยนะอุตส่าห์ทำนะ มีความตั้งใจที่จะทำมากนะ อ่ะเรามาดูกันนะครับแหนบใต้เพลานะครับ หรือเทิร์นเพลาก็ตามนะฮะถ้าโค้งเยอะๆนะครับ มาดูกันถ้าโค้งเยอะๆนะฮะ เส้นทึบนี่คือโค้งน้อยนะ สมมติว่าเป็น standard จะเจอกันบ่อยใน Isuzu Highlander นะครับ ตรงเตงคือ เอ็กซ์ หนึ่ง นะครับ แล้วแหนบ Isuzu Highlander คือเส้นทึบนะฮะ พอลูกค้าบอกว่าเอ้ยผมอยากยกสักสองนิ้ว เราก็จัดการดัดเลยครับปึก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  พอเราดัดเสร็จ ระยะหู ถึงหูนะครับมันจะสั้นลงเห็นไหม นี่หูเดิม นะนี่หูที่เราดัดนะครับหูหน้า fix นะครับนะหูหน้า fix กลายเป็นระยะ เอ็กซ์ สอง นะครับ กลายเป็นประกอบยากมากนะฮะ ถามว่าประกอบได้ไหมมันมีเทคนิคแหละผมก็ให้ลูกน้องเอามือจับตรงนี้ดึงมันลงมานะครับเพื่อที่จะมาใส่ตรงนี้ให้ได้นะฮะ แต่ที่ดีที่สุดก็คือต้องเปลี่ยนตรงเตงยาวนะฮะ ในกรณีที่หูตรงเตงอยู่ด้านบนนะครับหูแหนบอยู่ด้านล่างนะฮะ แล้วโฟก Amarok เป็นยังไง นี่ โฟก Amarok หูอยู่ด้านล่างนะฮะตรงเตงแล้วหูแหนบอยู่ด้านบนนะฮะ หูเดิมอยู่ตรงนี้ใช่ไหม พอเราดัดให้ตึ๊ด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 สูงขึ้น นี่คือมุมสวิงของตรงเตงเห็นไหมครับที่ผมเขียนลูกศรไว้มันก็โค้งลงมารับกับหูแหนบใหม่ นะฮะ ผมไม่ได้บอกว่าโฟก Amarok ต้องทำแบบนี้ไม่ใช่ผมกำลังบอกว่าถ้าแหนบโค้งมากๆแบบนี้ แล้วคุณต้องดันให้ตรงเตงของคุณอะสวิงได้อย่างมีประสิทธิภาพอะ จุดหมุนต้องอยู่ด้านล่างนะครับ แล้วที่ยึดกับแหนบต้องอยู่ด้านบนเหมือนโฟก Amarok นะฮะ แต่ถ้าเป็นรถทั่วไปจะเป็นแบบนี้นะครับ แต่พอเรา ดัดให้มันสูงมากๆมันก็จะไม่ได้ใช่ไหมครับนี่เป็นเหตุผลที่ผมเพิ่มความยาวของแหนบ Iron Horse นะครับที่ยกสูงออกไปนะครับ เพราะตรงเตงคุณจะได้สวิงได้นะครับ ความยาว standard นะ จะเอียงอยู่อย่างนี้ใช่ไหมครับพอยกสองนิ้วปุ๊บตั้งตรงเลยนะครับ พอยกสี่นิ้วปุ๊บเข้ามาข้างใน ใช่ไหมเพราะมันคือองศานี่ไงฮะ เราเลยต้องเพิ่มความยาวของแหนบให้ยาวมาเพื่อให้ตรงเตงเราสวิงอยู่ข้างหลังแบบนี้เพราะตรงเตงเราสวิงล่างแต่ถ้าตรงเตงเราสวิงบนแบบนี้ สบายครับ นะ อยู่ที่การออกแบบดีไซน์ครับ โอเคนะ get นะนะถ้าใครดูมาถึงตรงนี้นี่คืออีกความรู้หนึ่งนะครับ ขอบคุณมากที่ติดตามนะครับ อย่าลืมชอบกดไลค์ใช่กดแชร์นะฮะกด Subscribe นะฮะให้กำลังใจนะฮะ อะไรนะกด Subscribe กด Subscribe อะให้กำลังใจกับผู้จัดทำนะฮะ เจอกันคลิปหน้านะครับมีอะไรนะครับขอบคุณมากที่ติดตามนะครับสวัสดีครับผม